เออเดี๋ยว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 เกินไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้า สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม Car Parking เช่นเคยวู้ฮู้ เย้ครับและในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น Car Parking อีกเช่นเคยนะครับซึ่งในวันนี้เราจะมาแต่งรถคันนี้นะครับเป็นรถ Grab Food นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปแต่งกันเลยดีกว่าครับผมไปกันเลยเย้
Two thousand years later.
เอาละครับทุกคนครับตอนนี้นะครับเราก็ได้แต่งรถ Grab เสร็จแล้วนะครับนี่ครับนี่แต่งรถ Grab เสร็จแล้วนะครับนี่ ให้ดูฮะนี่ อาจจะแต่งไม่ได้สวยมากนะเพราะว่าก็ไม่ได้ถนัดเรื่องการแต่งรถสักเท่าไหร่นะฮะก็ก็แบบว่าพอดูได้อยู่ครับไปกันเลยถ้างั้นไปกันเลยวู้ไป ไปแข่งรถกันดีกว่าทุกคน โอเคไป แข่งรถกันดีกว่าทุกคน ซิงเกิลโอ้ยยังแรง ฮะ ไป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 อุ้ยมีคนแซง งั้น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  ถึงแล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้รถปิว my god โอ้ไม่ เอ พี เอส เหลือแปดโอเค โอ้เมื่อกี้รถปิวเลยทุกคนเอาใหม่เอาใหม่ กลับกลับโอเคโอเคเขาจะแข่งกันแล้ว เขาจะแข่งกันเจ๋เลยทุกคนมา แข่งด้วยทั้งนั้น อย่า โอเคเดี๋ยวเราไปหาคนแข่งด้วยดีกว่าทุกคน มีคนจะแข่งกับเรามาเสียสองเมตร อ่ะหนึ่งพันกว่าก็ได้มา ตามธรรมเนียมของช่องเรา ชาร์จก่อนได้เปรียบครับทุกคน มามามาชาร์จก่อนได้เปรียบไปแล้วไปเลยห้าสี่สามสองหนึ่ง ไปแล้วครับ เขาต้องชนะเราแน่ๆเลย หรือว่าเราจะชนะเขา ไม่รู้ว่าเขาน่าจะชนะเรา ทำไมรถเรามันแบบว่าสายนิดนึงเมื่อกี้ โอเคไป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  พันหกร้อยเมตร พันหกร้อยเมตรครับไป พันหกร้อยเมตรครับค่อยๆไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบอะไรมากมายอ่ะ เนี่ยครับค่อยๆไปเราก็เข้าเส้นชัยได้ไหมครับ ที่หนึ่งด้วยทุกคนเยี่ยมไปเลย โอเค เดี๋ยวเราไปซ่อมรถก่อนนะครับผม โอเคไปซ่อมรถก่อนนะครับขอตัวไปซ่อมรถก่อนนะครับผม
A few moments later.
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะครับเราก็ซ่อมรถเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรานะครับจะไปเติมน้ำมันรถก่อนนะครับเพราะว่าถ้าไปแข่งกับเขาแล้วน้ำมันหมดกลางทางนี่ก็คงแบบว่า นะเราก็คงจะแพ้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเสียเงินนะครับเดี๋ยวเราไป เติมน้ำมันกันก่อนดีกว่าครับผมไปเติมน้ำมันกันเลยไหนที่เติมน้ำมันหนานี่ไง จอด โอ้โหสายทะลุรถไม่กอด โอ้โห เดี๋ยว ลงจากรถสิ อ้าวเต็มแล้ว เต็มแล้วนะครับทุกคนโอเคเต็มแล้วเราก็ จะ ไปซิ่งกันต่อดีกว่าไป งั้นงั้นโอ้โหเบรกเบรกเบรก ไปซิ่งไปซิ่งไปซิ่งกันแมวไป ไปเลย ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ รู้สึกว่าแมปนี้น่าจะเริ่มแหลกนิดนึงนะโอเคไม่ไม่เป็นไรฮะไปกันต่อดีกว่า ไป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  ไป ไปไปไป เอ้ยเบรกเบรกตรงนี้มีคนเยอะ ทำไมวันนี้ไม่มีคนล่ะโอเค เราจะแข่งกับซูเปอร์ แข่งกับซูเปอร์หน่อย แข่งกัน cancel กันกันนะมา เรามาแข่งกับรถในนี้ดีกว่ารถในนี้เยอะดีฮะมา ลัมโบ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 มา โบ อ้าว อ้าวลัมโบไม่เอาฮะทุกคน จี ที อาร์ ก็ได้มาทุกคน เอ้า จี ที อาร์ เดี๋ยว จี ที อาร์ ไปไหนแล้วเมื่อกี้ โอ้ยชน เอาเอา บี เอ็ม คันนี้ได้ไหมเนี่ยเอา จี ที อาร์ คันสีฟ้าด้วยกัน สวัสดีแข่งกันเราหน่อย ไม่เหรอโอเคไม่ก็ไม่ โอเค คันนี้แข่งไหม ไม่น่าจะแข่ง โอเคเดี๋ยวเราขอตัวไปหาคนแข่งก่อนนะครับผมขออนุญาตนะครับ เอาละครับทุกๆคนครับตอนนี้นะครับมีรถแข่งกับเราแล้วนะครับนี่เดี๋ยวเราชาร์จก่อนนะฮะเขาแข่ง หนึ่งพันหกร้อย เมตรนะครับ ก็ประมาณสามกิโลครับอ่ะพร้อมแล้วไปไปไปพร้อมพร้อมพร้อมมามามา จะแหลกขนาดไหนก็ไม่สนแล้วฮะพร้อมแล้วตอนนี้ มาไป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  เขาเพิ่งเข้าเส้นนะฮะมามามาไปเริ่มไปแล้วครับจังหวะนี้ จังหวะนี้เลยครับเริ่มไปก่อนแล้วครับเริ่มไปไปก่อนเลยครับไปก่อนไม่รอแล้วนะ ไปก่อนไม่รอแล้วนะ โอเคครับผ่อนผ่อนนะปล่อยเลยครับตรงนี้ปล่อยก่อนนะปล่อยก่อนปล่อยก่อนแล้วก็เหยียบ เหยียบนิดนึงแล้วปล่อย เริ่มสายก็ปล่อยนิด แล้วชน โอ้ my god ไม่ ชนนะทุกคน เราชนนะทุกคน ไม่เป็นไร กลับไปยังสนามเหมือนเดิม เข้าเส้นชัยไป ที่สองใช่ไหม เอาแล้วเข้าที่หนึ่งเฉยทุกคน โอ้ my god ที่หนึ่งเฉยเลย เอาอีกที ไม่เป็นไรเขายังไม่กลับมาลองงั้นเราไปซ่อมรถก่อนแล้ว นี่ไงเขาเพิ่งมา โอ้โห interior ภายในของรถคันนี้ก็เป็นโควิดนะฮะ โอเค มา ก็คือรถ Grab คันนี้ไม่ส่งของไม่อะไรเลยครับ มาแต่แข่งรถนะ <laughs> ล้อเล่นเนี่ยทุกคน เดี๋ยวเกมนี้มันไม่มีให้ส่งของนี่ครับ กี่คัน อ่า จอดปุ๊บ ซ่อมรถเสร็จปั๊บ อืม เยี่ยมไปเลย ถอยหลัง ถอยหลัง ถอยหลังก่อนเนี่ย ไปไปไป พร้อมพร้อมพร้อม ไปแล้ว กลับไปที่คนเยอะๆก่อน ไปกันเลย โอเค ไม่เป็นไรฮะ เมื่อกี้เกิดความผิดพลาดเล็กน้อยๆฮะ เล็กๆน้อยๆอ่ะ โอเค โอ้ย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 รถรถพัง รถพังกันหมดละโอ้มีรถมาเต็มเลยที่นี่ เต็มไปด้วยรถนะฮะเขามา meeting กันเหรออุ๊ย อา สามห้า แข่งแข่งแข่งกับ อา สามห้าหน่อย อ้าวลูกน้องช่าง อีแข่งแข่ง เฮ้ยทุกคนเมื่อวานจำได้ไหมที่เราบอกว่า เราจะเข้าไปเก็บตังค์ตรงนั้นนั่นน่ะ นั่นน่ะ ตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวขึ้นคลิปไว้ให้ ห้าสิบล้านใครจะไปซื้อไม่ ใครจะมาซื้อห้าสิบล้าน เย้เราเก็บเงินได้แล้วสามหมื่นกว่าบาทโอเคมา มีคนอยากจะแข่งด้วยครับมา มาเลยมาเลยมาเลยพร้อมเสมอจะอยากจะแข่งกับเราอ่ะอืมชาร์จก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราชาร์จแป๊บหนึ่งนะครับผมชาร์จก่อนเลย ชาร์จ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 แล้วก็เข้าเส้นไปเลยครับตอนนี้พร้อมแล้วนะครับพร้อมมากๆเลยครับ ห้าสี่ไปไปครับยังไม่ถึงหนึ่งเลยไปก่อนแล้วครับไปแล้วเขานำไปแล้วครับ แล้วเราเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ เราเป็นอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ รถมัน เย่ที่สอง ก็ยังดีครับทุกคนที่สองไป อยากรู้ว่า ตอนนี้จะเป็นยังไง จะเข้ามาในทางรถไฟนะทุกคน เนี่ย นี่นี่นี่เอ้ยนี่ เข้าได้ทุกคน เข้าไปในทางรถไฟได้ด้วยนะทุกคนโอเค นี่ก็เป็นทางรถไฟนะสะพานตรงนั้นก็คือทางรถไฟตรงนี้นี่เองแหละมา นี่ฮะนี่ ไบอัน งอนงอนเอ้ยล่วงตุ่ม มันน่าลงเต็มๆเลยทุกคน โอเค ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปทดสอบว่ารถคันนี้นะครับมีความแรงขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปทดสอบกันที่ด่านไฮเวย์กันเลยดีกว่าครับผมไปกันเลย
A few moments later.
เอาละครับทุกๆคนนะครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ด่านไฮเวย์เป็นที่เรียบร้อยนะครับเย้แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบกันว่ารถคันนี้เนี่ยจะทำความเร็วได้ถึงเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยแบบธรรมดาธรรมดาเลยครับไม่ต้องชาร์จไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะฮะไปกันเลย ไปครับไปไปไป เรื่อยๆสองร้อยกว่า สองร้อยเข้าสามร้อยไหม จะเข้าสามร้อยไหมสามร้อยไปแล้วครับทุกคนสามร้อยยี่สิบสามร้อยสามสิบสามร้อยสี่สิบสามร้อยห้าสิบสามร้อยหกสิบสามร้อยเจ็ดสิบสามร้อยแปดสิบสามร้อยเก้าสิบจะเข้าสี่ร้อยไหมสี่ร้อยไปแล้วครับทุกคนว้าวทุกคนเข้าสี่ร้อย โอ้โหสี่ร้อยสามสิบสี่ร้อยสี่สิบจะสี่ร้อยห้าสิบไหมสี่ร้อยห้าสิบอัพครับทุกคน ว้าวสี่ร้อยห้าสิบสี่ร้อยหกสิบไปแล้ว โอ้โหสี่ร้อยหกสิบทุกคน ทุกคนสี่ร้อยหกสิบ โอ้โหเจ็ดสิบ สี่ร้อยเจ็ดสิบ โอ้โหทุกคนแรงมาก โอ้ยเดี๋ยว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 เบรกเบรกเบรกก่อนเบรกเบรกเบรกเดี๋ยวโอ้ยชนโอ้ย โอ้ยหมุนติ้วเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกก่อน ไงบ้างในรถ โอ้โหเมื่อกี้ชนตุ้ม โอเคครับเดี๋ยวเราจะมากลับไปนะฮะโอเคเบรกก่อน รอบนี้เราจะชาร์จนะฮะว่าความเร็วมันจะเกินร้อยเจ็ดสิบหรือเปล่าโอเคไปดูกันเลยพร้อมชาร์จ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 แล้วก็ไปกันเลยไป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 ก่อนเลยไปก่อนไปก่อน ไปไปไป ไปเรื่อยๆนะทุกคนก็คือแบบว่าตรงไปเรื่อยๆเลย โอเคตรงไปตรงไป ตรงไปเรื่อยๆเลยทุกคน ตรงไปเลย ไปเรื่อยๆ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  ไปเรื่อยๆนะทุกคน ไปเรื่อยๆเลยวู้ ว้าวรถบรรทุก วู้ สี่ร้อย โห ยุบเลย โอ้ my god โอ้ โอ้ my god เดี๋ยว เกินไป ฮะ what โอ้โห โอเคฮะ เดี๋ยวกลับไปที่ถนนก่อน โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ สนุกกันพอสมควรนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เป็นรถ Grab นะฮะ ก็สวยงามใช้ได้นะฮะ แต่อาจจะ ไม่ได้สวยเท่าที่คิดไว้นะ แต่ก็ ก็ใช้ได้ครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม